กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้รถแห่ก็ อยู่ข้างนอกกลับเข้ามาแล้วครับกลับเข้ามาแล้วเพื่อ จะเข้ามาเล่นในซอยเพราะว่าถนนใหญ่รถติดมาก ก็เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาเลย ให้เจ้าหน้าที่ให้เล่นเลยนี่ให้เข้ามาเล่นในข้างใน มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่ให้เข้ามาเล่นข้างในครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกรถติดครับ ตอนนี้รถรถออกจากที่นู่น
ทีมงานเขาจากเส้นนะครับทีมงานจากเส้น
ก็เจ้าหน้าที่ นี่ครับ ผู้คนมากครับเยอะจริงๆครับผู้คนเยอะปีนี้ผู้คนเยอะจริงๆแล้วรถแห่ก็มา ให้มาเล่นในซอยครับ เพราะว่าข้างนอกข้างนอกเจ้าหน้าที่บอกว่ารถติดมากแล้วก็ผู้คนดื่มสุราเยอะ นี่ครับ ผู้คนก็ผู้คนก็อยากเต้นอยากสนุกสนาน คนเยอะครับคนเยอะมาก คนเยอะกว่าปีที่แล้วอีกครับผม นี่ครับปีนี้ ปีนี้ ผู้คนเยอะจริงๆแล้วก็การควบคุมก็ลำบาก แล้วรถแห่จอดแล้วครับจอดตอนนี้ก็ยังไม่เล่นเลยจะเอายังไงต่อ ก็เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณเล่นแล้วครับแต่ว่า เจ้าหน้าที่รถแห่ไม่รู้จะว่ายังไง น่าจะเอารถเข้าไปเล่นในวัดครับเล่นสถานที่ของวัดเพื่อตอนนี้มันอยู่สถานที่สาธารณะ ผู้คนหลายท่านมาถามผมว่าเป็นอะไรครับทำไมรถแห่ไม่เล่นอ๋อ ผมก็ไม่รู้นะมันก็คาดเดาไม่ได้ ว่า เนี่ยผู้คนก็ไหลมาหน้า รถเต็มแล้วเพราะว่า น่าจะติดเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนบ้านเราก็เยอะครับ เพื่อนบ้านเรามาอยู่ที่ไทยก็ ผู้คน ผู้คนก็ไหล ไหลมาเรื่อยๆครับเดินเข้าไปวัดก่อนแล้วเพราะว่าร้อนที่แรกรอแห่ข้างทาง ทีนี้รถแห่อ่าเลื่อนเข้ามาใน รถแห่วิ่งเข้ามาในซอยเลยซอยวัด ก็ ผู้คนก็หมดอารมณ์แล้วครับกำลังสนุกสนาน ขาดตอน ขาดตอนครับ
มันพังแล้วรถเนี่ย
บางคนก็บ่นครับเดินบ่นมารถแห่พังรถแห่พัง <laughs> ไม่รู้ครับเป็นยังไงจริงหรือเปล่ารถแห่พังหรือเปล่าหรือยังไง หรือเป็นเพราะอะไรทำไม ทำไมรถแห่ถึงหยุดกระทันหันเป็นเพราะเจ้าหน้าที่สั่งหรือเปล่าครับผม แต่น่าจะเป็นกับเจ้าหน้าที่สั่งครับเพราะว่ารถติดรถติดครับ
รอเขารอ
รอหลวงพ่อ รอให้คนมาก่อนเหรอ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเปิดเล่นเลยคนจะไม่เดิน
ปีที่แล้วอ่ะปีแล้วเขาก็มาตรงนี้แหละแต่เขาเปิดเลยเขาไปเลย
อ่า
แต่ปีนี้เขารอ
เพราะเพราะว่ามันติดเนี่ยอยู่ข้างนอกคนไม่สามารถเดินได้รถไม่น่าวิ่งได้
คนปีแล้วก็คนเก่าคนเยอะเลย ผู้ชายอ่ะเขายืนอยู่
คนดูแลใช่ไหม รอข้างหน้ารอข้างหน้า นี่เป็นไงจะเล่นยังเนี่ย นี่ครับผู้คนก็เดิน ข้างหลังข้างหลังคนเยอะเข้าไม่ได้
โอ้ยพอดีอ่ะไปงานเจดีย์พอเลย รอออกมางานเจดีย์เลย เขารอเขารอ
เขาบอก คนข้างหลังยังเข้ามาไม่หมดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเปิดแล้วรถมันเข้าไม่ได้
อ่าปีนั้นอ่ะมันจะไม่เดินเลยแต่รถเข้ามาก่อนเขาต้องไปก่อนใช่ไหมแต่ปีนี้เขาเลย
เครื่องปั่นไฟก็ปั่นเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า
มันเลยสี่ชั่วโมงพ้นเลยแหละ จริงสี่ชั่วโมงนั้น แล้วเริ่มแห่ตั้งแต่บ่ายโมง แล้วเลย
บ่ายสามน่าจะห้าโมงเย็นนะ
ห้าโมงเย็นอ่ะครบสี่ชั่วโมงพอดีแต่จะถึงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ คนมันเดินช้าไง
ใช่ใช่คนมันไม่อยากเดินไงนานๆจะมีรถแห่มาทีนึง อยากเต้นรถแห่อย่างเดียวคนเต้นเนี่ย
เข้าไปก่อนเนี่ย
เออ